พี่ประธาน
ครับ
ไม้ก่อเกิด
ไม้ก่อเกิดไฟครับ
ไฟก่อเกิด
ไฟก่อเกิดดิน
แล้วดินก่อเกิด
ดินก่อเกิดโลหะ
โลหะก่อเกิด
โลหะก่อเกิดน้ำ
น้ำก่อเกิด
น้ำก่อเกิดไม้
ไม้สีอะไร
ไม้สีเขียว
ไฟสี
ไฟสีแดง
ดินสี
ดินสีเหลือง
โลหะสี
โลหะสีเงิน
น้ำ
น้ำสีดำแดงสีดำสีดำสีน้ำเงิน
โอเค สัญลักษณ์ของน้ำ
เป็นรูปคลื่น
สามเหลี่ยมคือ
สามเหลี่ยมคือไฟ
สัญลักษณ์ของไม้
ไม้คือเป็น รูปทรงสี่เหลี่ยม
สี่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเคแล้วถ้าดินก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าดินสี่เหลี่ยมจัตุรัส
จัตุรัส จ้า ขอบคุณครับเก่งมากพี่อาน อย่าส่งตาหวานอย่างนี้สิ
ยังไม่พร้อม
แต่กูพร้อม
โอเคครับ
พี่จ๋า คอนเซ็ปต์เราจำได้ไหม ถ้ากูรู้กูมาเรียนหานึกออกใช่ไหมตรงนั้นพี่ต้องกล้าถามถ้าพี่ถามแล้วโชคด่าโชคว่าหรือโชครำคาญ พี่คิดในใจเลยหรือไม่พูดเลยเพราะกูรู้กู แต่ถ้ากูสอนแล้วมึงไม่กลับไปท่อง อย่างนั้นเช่นกันนะ <laughs> มันก็ต้องเป็นความเป็นจริงอย่างนี้หรอไหม พี่จ๋า ที่เนี่ยสอนต่างกว่าที่อื่นนะ บอกไว้ก่อน ที่เนี่ยจะเริ่มมีการบ้านแล้วต้องส่งการบ้าน กำลังจะบอกว่าโชคจะไม่ปล่อยนะดังนั้นโชคจะต้องมีการบ้านต้องส่งการบ้านแล้วที่สำคัญ มันแค่12ครั้งเอง เมื่อ12ครั้งเอง พี่นึกภาพ พี่อยากเก่งพี่ต้องฝึกใช่ไหมล่ะ แต่เวลาไม่ถึงวันพฤหัสทีเชื่อไหมพี่ก็แทบไม่เปิดไม่ได้อะไรกับมัน แล้วผลคือพี่มาเรียนเพื่อพัฒนาเพื่อเก่งนะครับพี่จะหยุดแค่นี้ไม่ได้พี่จะต้องกลับไปไฟท์ตัวเองให้มาก พี่จ๋า โชคภูมิใจในผลงานฮวงจุ้ยโชคนะแล้วความเป็นฮวงจุ้ยโชคนะ เพราะมันคงสถิติอยู่ที่ 100% ในความสำเร็จอยู่นะ ดังนั้นโชคจะต้องไฟท์นะครับ สวัสดีครับ
ข้างหน้า
ข้างหน้าเลยไหมครับหรือว่าตรงไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกมาด้านนี้ดีกว่าครับ ดังนั้นนะครับโชคต้องการ ความใส่ใจให้มาก โชคเป็นแค่เรือจ้างที่ส่งถึงฝั่ง แต่เรือจ้างนี้ต้องส่งถึงฝั่งและเทียบท่าอย่างดี ดังนั้นนะครับขอนิดหนึ่งพัฒนา เรียนรู้และทำการบ้านให้มากแล้วเอาปัญหามาคุยกัน ไม่ใช่ปัญหามาคุยกันพูดถึงทางออกของปัญหากันดีกว่า ถ้าพูดถึงแต่ปัญหานะครับไม่ได้พัฒนาแต่พูดถึงทางออกของปัญหากันให้มากดีกว่าว่าจะทำยังไงแสดงว่าเมื่อพี่ทุกคนไปเรียนกันมาหรือไปทำการบ้านกันมานะครับพี่จะเข้าใจทุกอย่างได้ละเอียดขึ้นลึกขึ้นติดขัดตรงไหนขึ้น พี่ครับรู้ไหมฮวงจุ้ยที่แท้จริงอ่ะเขาเรียนกันเป็นปีๆนะ เขาเทคคอร์สทีอ่ะใช้คำว่าประมาณ10ขั้น อย่างห่วยแตกสุดก็5ขั้น6ขั้นไม่ใช่หรือ แต่โชคยัดทุกขั้นมาอยู่ใน คอร์สนี้นะ ทุกวิชาเห็นไหมครับแต่ละวิชาเขาจะแยกเป็นคอร์สคอร์ส อย่างดาวเหินก็แยกเป็นคอร์สคอร์สใช่ไหมทุกอย่างอะแยกเป็นคอร์สหมดเลย แล้วคิดดูว่าพี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะถ้าเรียน ทุกวันนี้เปิดต่ำๆอย่างที่เห็นนะ ก็ 4,500 ต่อคอร์สหรือต่อขั้นไม่ใช่หรือ ดังนั้นนะครับ พัฒนาตัวเองกันให้มาก มารองรับกับสิ่งที่โชคต้องการให้ จริงๆไม่อยากจะโหดนะ โชคอยากจะให้การบ้านทุกวัน วันหนึ่งประมาณ5หัวข้อเรื่องใหญ่ๆก็แล้วแต่ อาจจะทำมาเป็นการบ้านหรืออาจมาพูดปากเปล่าหรือมาสอบปากเปล่าทุกวัน ดังนั้นนะโชคบอกว่าโชคสอน 10 โมง 9 โมงครึ่งจะต้องมาส่งการบ้านแล้วนั่งสอบการบ้านเพื่อไม่เสียเวลาสอน จะเป็นการดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมที่พูดที่จี้ตรงนี้ครับเพื่ออยากให้พี่เจ๋งในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าเป็นที่อื่นโชคไม่พลาดพิงนะแต่ที่อื่นนะครับคุณจะนั่งคุยนั่งเล่นได้ไม่ได้จบคอร์สก็จบ จ่ายตังครบได้ใบประกาศแน่ถ้าที่อื่น แต่ที่เนี้ยโชคบอกแล้วไงว่าจะต้อง ส่งการบ้านเพื่อให้คะแนน และจะต้องมีงานฮวงจุ้ยมาปรึกษา จึงจะให้ใบประกาศ อันนี้ข้อตกลงเปลี่ยนใหม่แล้วนะไม่ได้แปลว่าจ่ายครบจบแน่ไม่ใช่ ดังนั้นนะครับต้อง เอาทักษะและความรู้มาแลกกัน และพื้นที่ที่นี่โชคบอกอะไรไว้ว่า ถ้าจบไปแล้ว มานั่งฟังเอาคำถามเอางานฮวงจุ้ยที่ไปดูแล้วติดอ่ะเอามาปรึกษาเอามาเป็น case study ก็ได้เอามาขึ้นจอให้พี่ทุกคนมองด้วยกันก็ได้แล้วช่วยกันวิเคราะห์แนวทาง และสิ่งที่ต้องการย้ำที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็คือว่า อย่าเชื่อฮวงจุ้ย ว่ามันแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถ้าพวกพี่ไม่ทำ ลูกค้าลูกศิษย์พี่ไม่ทำ ต่อให้ฮวงจุ้ยนะครับเป็นอัครสถานวิมานเทวาลัยที่ดีแค่ไหนก็แล้วแต่
มีคนเข้ามา
เจ๊งอยู่ดี
มี
จำไว้เลยนะครับ ความสำเร็จของคนต้องประกอบไปด้วยคำว่าฟ้า ดิน คน
แล้วหนูใช้
ทุกคนเข้าใจคำนี้ใช่ไหม
เนี่ย
คำว่าฟ้าก่อนคืออะไร
ใต้โต๊ะ
ช่วงจังหวะช่วงแห่งเวลาช่วงแห่งกระแส แต่คำว่าเวลาพี่ฟังไว้ก่อนเลยนะ
พี่ก็หาเจอ
ฟังไว้ก่อนเลยนะ คำว่าเวลา มันคุมอะไรคุมทั้งฟ้าดินคนด้วยนะพูดง่ายๆคุมทั้งดินและคุมทั้งคน คำว่าเวลานะครับ คำว่าเวลาแห่งคนแปลว่าคุณพร้อมหรือไม่ใช่หรือไม่ เวลาเราทำธุรกิจนึกออกใช่ไหมหรือประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับต้องประกอบไปด้วยฟ้าดินคนแต่คนมีสองกรณีนะ เราผู้ประกอบการกับคนที่เป็นกระแสแห่งลูกค้า ใช่ไหมเอ่ยทุกคนคิดคำนี้ไหม เราเป็นผู้ประกอบการ ฟังไว้ก่อนนะคำว่าฟ้าดินคนใช่แต่ฟ้ามันคือแห่งช่วงเวลาหรือแห่งช่วงกระแส นึกออกใช่ไหมเอ่ย แต่ ไอ้คำว่าฟ้าเนี่ยคลองในคำว่าคนคือมันเชื่อมคนหรือครอบคนกับครอบชัยภูมิ มันจะส่งผลดีร้ายเลยนะ คำว่าคนพูดถึงคำว่าคนก่อนนะ ตัวคนเองอย่างบริสุทธิ์ก่อนนะ มีความสามารถไหม มีโอกาสไหม ปัจจัยแห่งคนนึกภาพออกไหม มีศักยภาพพอไหมมีโอกาสไหมมีความเพียรพยายามความมุ่งมั่น และมีร่างกายที่ แข็งแรงพร้อมจะสรรสร้างฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้หรือไม่ วิเคราะห์คนให้ขาดก่อนนะ ตัวคนนะครับที่ธุรกิจเอาง่ายๆฟ้าดินคนความสำเร็จของคนต้องประกอบไปด้วยฟ้าดินคนแต่เราพูดในหลักคำว่าคนก่อนเพราะคำว่าตัวเราในการ manage ทุกอย่าง คำว่าคนเนี้ยมองให้หมด เรามีศักยภาพเป็นยังไงเพศวัยมีผลไหมในความสำเร็จมีการศึกษามีผลไหม มี สุขภาพร่างกายมีผลต่อความสำเร็จในชีวิตไหม ลองพิ เอาคนขาขาดอะ ทั้งสองข้าง ลองมาทำงานหรือมาวิ่งแข่งหรือมาอะไรก็แล้วแต่ในทักษะ ที่คนปกติทำได้ดีกว่า ยังไงความบกพร่องมันก็เกิด อย่าไปคิดว่าไอ้นักวิ่งอะไรนะทาราโอลิมปิกหรือยูทเกมประเภทที่ว่าขาขาดแล้วทำสถิติชนะ อันนั้นมนุษย์ใช้เครื่องมือเป็น นึกออกไหมที่ทำให้ขามีสปริงในการแรงสปรินต์เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง แต่คำว่าคนเนี่ยมันมองไปทุกอย่างเลยนะครับ สุขเริ่มจากโครงสร้างร่างกายเริ่มจากสมองและเริ่มจากจิตใจความเพียร ความพยายามหรือความขี้เกียจมีผลไหมแค่นั้นไม่พอ ความดีงามในสำนึกของคนมีผลไหม อันนี้คำว่าปัจเจกปัจจัยที่เป็นเรื่องของคน
รู้สึก
ฝ่ายเดียว
เองอะค่ะ
นึกภาพออกไหม
ขอเป็นของ
แต่ลูกค้ายังมีกิเลสใช่ไหมลูกค้าจะฮุบเหยื่อต้องมีอะไรกิเลสหรือความอยากใช่ไหม
ตั้งแต่เบื้อง
ลูกค้าจะต้องมีความอยากจึงจะซื้อสินค้าหรือตกหลุมพรางในการที่ประเภทว่าซื้อ1แถม1เข้าใจไหมโปรโมชั่น
จาก
อันนี้เราพูดคำว่าคนก่อนนะปัจเจกของคนแต่
ตั้งแต่เบื้องต้นถึง เรียนตั้
คนมันสำคัญกับเวลาใช่หรือไม่ ถ้าเราจะทำธุรกิจหนึ่งฟ้าดินคนคราวนี้มาพูดถึงคำว่าฟ้าบ้าง ฟ้าคือช่วงเวลาหรือช่วงกระแสหรือช่วงความต้องการหรือพูดง่ายๆถ้าในทางฮวงจุ้ยเราเรียกว่าพลังชีพ พลังชีพเนี่ยคือพลังแห่งธรรมชาติ มีตัวตนไหม จับต้องไม่ได้แต่สัมผัสได้ ชี่ดี ยกตัวอย่างง่ายๆที่สัมผัสได้เลยนะ มีความสุข มีความแข็งแรง ยิ้มง่าย รู้สึกดีนึกออกใช่ไหมครับเครียดน้อย ทุกอย่างผ่านทะลุปลุกโป่งความโปร่งในอารมณ์ทุกอย่าง ที่สัมผัสได้สองนัยยะนะครับ หนึ่งนัยยะทางอารมณ์ของเจ้าตัวที่สัมผัส กับสัมผัสเชิงตัวเลขหรือปริมาณ ถ้าค้าขายต้องเชิงอะไรจำนวนใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าร้านค้าตรงนี้อยู่ในตำแหน่งพลังชีพที่ดีก็แปลว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะแต่จำนวนลูกค้าค่อนข้างเยอะวัดผลจากอะไร การค้าขายของ product หรือสินค้าที่ได้นี่คือชี่ที่อีกประเภทหนึ่งที่วัดด้วยจำนวน แต่ชี่แรกสัมผัสด้วยใจก่อนรู้สึกดีไหมมีความสุขไหม อันนั้นคือชี่ที่สัมผัสจากใจ แต่คำว่าช่วงเวลาตรงเนี้ย ถ้ามองถึงเอามาทำธุรกิจจะมี2ประเภทนะครับสำคัญนะพี่ต้องระลึกไว้เลยนะข้อนี้สำคัญมาก ความพร้อมของตัวพวกพี่เอง หนึ่งนั่นคือช่วงเวลานะกับกระแสของเวลาในช่วงเวลากระแสของความต้องการลูกค้าหนึ่ง ใช่ไหมเอ่ยจะทำธุรกิจนะครับถ้าพูดถึงตัวคนต้องมองอะไรความพร้อมศักยภาพและความสามารถตัวเองหนึ่งด้วยนึกออกใช่ไหมครับกับกระแสตลาด หรือธุรกิจต้องการอะไร แสดงว่าคำว่าคนมีสองหน้าแล้วเห็นไหม โดยมีคำว่าฟ้าหรือว่าดาวหรือว่าดวงชะตาหรือว่าจังหวะของกระแสมันคือคำเดียวกันนึกออกใช่ไหมเป็นตัวอะไร บ่งบอกถึง ช่วงเวลาแห่งความเหมาะสม ของเรา กับสิ่งที่เราจะทำ สำคัญไหม ถ้าพี่จะเปิดร้านเกมเมื่อ10 ปีก่อนร้านเกมชั่วโมงหนึ่งหลายตังค์ ใครเปิดก็รวยใช่ไหมครับตอนนั้น นั่นคือกระแสเราคิดมาตั้งนานเห็นตอนนั้นแต่เราไม่มีทุนเพิ่งมาพร้อมตอนนี้ มาพร้อมแค่เราตอนนี้แต่กระแสเป็นไงบ้าง drop แล้ว ฝืนทำเป็นไงบ้างเหนื่อยอย่างมากก็ร้านขายอุปกรณ์คอม คนขายโปรแกรม คนขายลิขสิทธิ์เพราะมันต้องมีลายเส้นนี่ในการลงโปรแกรมใช่ไหมมันก็จับ ใช่ไหมเออแสดงว่ากระแสแห่งคนถ้าเวลาเข้ามาครอบปุ๊บอะไรสำคัญ ความต้องการความพร้อมของเรากับ ความพร้อมหรือกระแสของกระแสลูกค้าที่ต้องการถ้าเราจะทำธุรกิจนึกออกใช่ไหม แค่นี้ไม่พออยู่ในหลักของชัยภูมิดิน ชัยภูมิดินมันคลองคำว่าฮวงจุ้ย ทำเลที่ตั้ง นึกภาพออกไหม ทำเลที่ตั้งทำเลที่ตั้งมีสองนัยยะ ทำเลที่ตั้งที่ดีกับทำเลที่ตั้งที่เลว ทำเลที่ตั้งที่ดี มีผลต่อธุรกิจไหม กับทำเลที่ตั้งที่เลวมีผลต่อธุรกิจไหม นึกภาพออกไหม ฮวงจุ้ยในชีวิตจริงนะครับในชีวิตจริงนะที่เราไปจัดให้กับทุกร้านหรือทุกบ้าน พี่เชื่อไหม ทำเลเขาไม่ได้เป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดหรอก ทำเลเขาไม่ได้เป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดเชื่อไหม